เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยปมปล่อยตัวเซอร์แง้มร่างทองเตรียมกลับมาใสแน่นอน ไม่อยากให้คนชินลุคเดิมเวียร์ ศุกลวัฒน์ เผยปมปล่อยตัวเซอร์ไว้หนวดเครายาวเฟิ้มแง้มร่างทองเตรียมกลับมาใสแน่นอน ห่างจอทีวีมา3 ปีไม่มีละครรับสนุกกับการเล่นหนัง ทำเอาหลายคนเรียกร้องร่างทองหนักมากหลังจากเวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกชื่อดังได้เปลี่ยนลุคจากหนุ่มมาดเท่มาเป็นหนุ่มมาดเซอร์ โดยปล่อยตัวเครายาวหนวดเฟิ้มจนทำเอาแฟนคลับจำแทบไม่ได้จึงกลายเป็นข้อสงสัยให้ใครหลายคนว่าหนุ่มเวียร์พักงานในวงการหรือเพียงไว้หนวดเคราเพื่อโปรเจกต์กันแน่ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้ควงภรรยาสาวพร้อมลูกสาวสุดน่ารักมาร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมันแอบในจอ There's Something Wrong with the TV เจ้าตัวได้เคลียร์ไปมอปล่อยตัวเซอร์ไว้หนวดเครายาวเฟื้อยพร้อมทั้งเผยว่าแฟนๆจะได้เห็นผลงานละครของหนุ่มเวียร์ผ่านจอโทรทัศน์อีกหรือไม่โดยหนุ่มเวียร์เผยว่าสำหรับลุคของภาพยนตร์เรื่องมันแอบในจอก็เปลี่ยนประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะคือต้องเกลี้ยงกว่านี้หน่อยแต่ก็อาจจะไม่ได้ใสเลยก็จะโตประมาณนึงถามว่าหนักใสไหมที่ต้องเกลี้ยงเกลาก็ไม่นะคือเราโกนหนวดเช้าเย็นก็เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ แต่หลายคนก็ตกใจนะเฟ้อมาเชียวก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นสุดท้ายมันคือโปรเจกต์ก็เวลาที่เราทำงานเราก็อยากจะเต็มที่ถ้าเราทำได้แล้วพอดีด้วย connection ที่คุยกับครอบครัวว่า เราจะรับงานที่ละเรื่องหรือไม่คาบเกี่ยวกันมากมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ keep look ได้เต็มๆเนาะมันก็เลยทำให้เราไว้แบบเต็มที่เลยตอนแรกผมไว้เล่นๆก่อนแต่พอไปเจอโปรเจกต์เขาก็อยากได้แบบนี้ก็เลยไว้ต่อจนถ่ายทำเสร็จคือตอนที่เห็นสภาพตัวเองตอนนั้นก็คือถ้ามันจัดทรงแล้วมันก็ดูดีนะแต่ว่าเราจะไปใส่เจลหรือว่าจะไปไดเคราทุกวันมันก็ทำไม่ได้แต่เราก็เข้าใจแหละบางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะมองว่าเราทำไมไม่ดูแลตัวเองแต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรก็ดีแล้วมีคนให้ความสนใจแล้วสุดท้ายมันก็คือมาเฉลยเองว่าคือโปรเจกต์ซึ่งความรู้สึกเราตอนที่หลายคนบอกว่าทำไมปล่อยตัวขนาดนี้คือผมก็ขำๆนะคือเขาไม่รู้จริงๆหรอว่าเราทำงานในวงการอยู่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ทำงานในวงการด้วยกันก็จะเข้าใจว่าเวียมันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างแน่ๆถึงได้ปล่อยขนาดนี้แต่บางคนก็อาจจะเอ๊ะหรือว่าช่วงนี้พี่เวียพักส่วนในเรื่องคอมเมนต์ก็มีเห็นบ้างมันเป็นเรื่องปกติเนาะบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเราทำงานซึ่งเราไม่เคยไว้ยาวขนาดนี้นี่คือครั้งแรกพอโกนหนวดเสร็จปุ๊บลูกสาวคือเขาก็ดูตื่นเต้นอนอะ แต่เขาก็เคยเห็นเราในโหมดที่ไม่มีเหมือนกันแต่เขาก็จำในโหมดที่มันเยอะแล้วพอเราเอาอกเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบซึ่งตอนที่เราเยอะเขาก็รู้ว่าเราทำงานเขาก็ชินถามว่าลูกมีชมว่าหล่อขึ้นไหมหัวเราะแต่หลายคนอยากเห็นเราในเอชั่นเกลี้ยงเกราะก็มีต่อจากโปรเจกต์นี้เกลี้ยงเกราะแน่นอนโปรเจกต์หน้าคุยกันแล้วเกลี้ยงแบบใสๆเลยครับยิ้มซึ่งถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างเกลี้ยงเกราะกับมีเคราะห์ก็ได้หมดครับก็อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ให้คนชินว่าพี่เวียต้องเป็นแบบนี้ความรู้สึกที่ต้องรับแต่ละโปรเจกต์ก็รู้สึกว่าเราสบายในการทำงานคือเวลาทำอะไรก็อยากทำเต็มที่เวลาเรา acting พอมันเป็นของจริงมันก็ไม่ต้องห่วงว่า มันจะหลุดเราก็สบายใจที่จะทำงานแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติมันมีงานที่ต้องถ่ายคาบเกี่ยวกับอันนึงขอผมสั้นอันนึงขอผมยาวอันนี้เราก็ต้องยอมที่จะใช้เอฟเฟกต์ช่วยคือก็ไม่ได้ anti อะไรถ้าเราสะดวก เวียร์ได้เผยต่อว่าหลายคนเห็นเราใน part ของซีรีส์และภาพยนตร์ ส่วนใน part ละครน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะอย่างปีนี้เองก็โปรเจกต์ก็พอสมควรเรารู้สึกว่าเราค่อยๆรับทีละโปรเจกต์เรื่อยๆดีกว่าละครก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็ไม่ได้มีสัญญาที่ไหนอยู่แล้วตอนนี้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ถูกทาบทามมาส่วนใหญ่ที่ทาบทามมาก็จะเป็นภาพยนตร์ หรือเป็นซีรีส์ที่ไม่กี่ตอนซึ่งมันค่อนข้างที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์เราก็คือทำงานไปเลย 4-5 เดือนพักไปเลย 2 เดือน ซึ่งผลงานตอนนี้มีซีรีส์1หนัง2คือ ช่วงหลังมีแต่หนังคือก็ดีนะ ผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการทำงานจริงก็สนุกหมด แต่ณตอนนี้ภาพยนตร์มันตอบโจทย์ช่วงเวลาในการทำงานต่างๆก็ถูกจริตครับจากประสบการณ์ของเราก็เยอะมากถามว่าคิดเรื่องที่จะผันตัวมาเป็นผู้จัดผู้กำกับเองไหมจริงๆผมยังไม่ค่อยเคยคุยแล้วก็มีแต่คนบอกว่าเป็นนักแสดงแหละดีแล้ว แต่ผู้กำกับก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่ท้าทายผมเองยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่คือชอบคิดหรือว่าหาไอเดียก็อาจจะเก็บมาเป็นข้อมูลไว้หรือในอนาคตเราอาจจะเขียนบทได้หรือมีโปรเจกต์ไปเสนอได้อาจจะไม่ได้เป็นผู้กำกับหรือผู้จัดแต่อาจจะเป็นเจ้าของเรื่องราวพอ จะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ผมว่านักแสดงสนุกกว่าครับในส่วนของละครไม่ได้มีติดต่อมาถามว่าคิดถึงไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแฟนๆละครก็ถามตลอดเวลาเจอข้างนอกก็มีแต่คนถามว่าไม่เล่นแล้วหรือเราก็บอกว่าเล่นอยู่ครับแต่หลังๆมาจะเล่นเป็นภาพยนตร์พี่ๆก็สามารถมาชมที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านได้นะครับผมก็จะบอกประมาณนี้ หรือว่าถ้าจะดูในแพลตฟอร์มก็สามารถไปสมัครแพลตฟอร์มได้จะเห็นผมเยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีละครก็3 ปีแล้วที่ไม่มีละครถามว่า ถ้ามีติดต่อมาจะรับเลยไหมก็ขอดูก่อนมันมีหลายอย่างที่ต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะไม่ได้เลือกหรอกแต่หาอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดดีกว่ายังรับงานปกติส่วนเรื่องเข้าป่าก็ยังอยากเข้าอยู่แต่ถ้าหน้าฝนก็คงไม่ไหวเดี่ยว รอให้ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็กะว่า จะพาภรรยากับลูกไปเดินออกกำลังกายคือลูกเขาเริ่มโตแล้วเด็กในวัยนี้ ต้องเทรนพลังงานออกให้เยอะๆเพราะเขาต้องการที่จะเรียนรู้